อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้เนี่ย บ่ายโมงกว่าครับ อ่าผมปลูกยังโหดครับ เห็นไหมครับ ใบเหลือง <laughs> แต่ผมเชื่อว่าไม่ตาย มะม่วงหิมพานต์เป็นอะไรที่ทรหดอดทนมากในปลูกมา อ่าน่าจะสิบวันแล้วแหละแต่พอ ช่วงที่ปลูก สามสี่วันแรก ฝนมันจะตกแดดมันจะครึ้มแต่ตอนนี้เปรี้ยงเลยครับ อ่าผมก็ไม่ทำร่มให้แล้วครับ จะไม่ทำร่มให้นะครับ อ่า อาจจะดูโหดร้ายไปหน่อย ไม่ตายนะครับเชื่อผม แต่ละต้น ถ้าถ้า ถ้าลักษณะเนี้ย ถ้าอีกสองสามวัน ถ้ามีฝนลงมาเนี่ยโอเคเลย หรือถ้ามากกว่าเจ็ดวันเนี่ยอันนี้ต้องรดน้ำละครับ อ่า อาจจะอาทิตย์ละสองสามครั้งนะครับ อันนี้ไม่ตายแน่นอน อ่าอันนี้มีอาการใบไหม้หน่อยเพราะแดดแรงมาก แล้วก็ยังไม่ฟื้นจากการที่ว่าขนส่งมานะครับ แต่ว่าสังเกตยอดไหมครับ อย่างเงี้ยผมก็เชื่อไม่ตายผมเคยปลูกมาหลายรอบอะ ทำมาสี่สิบกว่าปีรู้ใจมันละ เนี่ยครับแต่ละต้น อ่าบ่ายโมงเห็นไหมครับ อ่าถ้าคนไม่เคยปลูกอาจจะตกใจเห็นสภาพนี้นะครับ อันนี้ไม่ตายแน่นอน ดูยอดครับ อ่าเนี่ยร้อนไม่ร้อนดูแล้วครับใบไหม้เลยครับ แต่ไม่ตายเชื่อผม เนี่ยบางคนเห็นอาจจะตกใจนะครับอุ้ยใบเหลืองละอ่า ไม่เป็นไรผมดูยอดก็รู้ละ เพราะว่าสามสี่วันที่เอาลงปลูกอ่ะ อ่ามันจะมีฝนนะครับ อ่าอย่างนี้รอดแน่นอน อ่าอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่าทีนี้จะจะพูดถึงว่า มะม่วงหิมพานต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นพืชหลักได้ไหมอ่าหลายคนสงสัยนะครับ อันนี้ผมตอบข้อสงสัยได้เลยว่า อ่า มันต้องมีปัจจัยอย่างอื่นนะครับถ้าเกิดว่าท่านเลือกได้อ่าสมมติมีที่อยู่สิบ สิบไร่อ่ะง่ายๆ ถ้าท่านมีแหล่งน้ำแล้วมีความพร้อมอย่างอื่นนะครับ อ่าขอให้เป็นทางเลือกก็แล้วกันนะครับก็จะอาจจะปลูกพืชอย่างอื่นด้วยนะครับ อาจจะปลูกพืชอย่างอื่นด้วยแล้วก็ อ่า อ่า อาจจะพูดอาจจะปลูกพืชอย่างอื่นเป็นพืชทางเลือกก่อนนะครับที่ท่านชอบอาจจะเป็นพืช อ่าเศรษฐกิจที่มีราคากว่านี้นะครับถ้าเกิด ที่ของท่านมีปัญหาเช่นที่ไม่ดีเป็นดินทรายปลูกอะไรไม่ได้แห้งแล้ง ไม่มีแหล่งน้ำอ่าอันนั้นเป็นทางเลือกที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ดีๆแล้วมีแหล่งน้ำมีอะไรสมบูรณ์ อ่าควรจะเลือกอย่างอื่น ถ้าจะมาวาดหวังว่าเออปลูกมะม่วงหิมพานต์แล้วจะได้เป็นเงินเป็น อ่าเป็นพืชหลักอ่ะไม่ถูกต้อง ผมว่ามันไม่ใช่น่าจะเป็นพืชทางเลือกมากกว่าท่านอาจจะ แต่ว่า อีกอย่างนึงเกิดว่าท่านไม่มีเวลาอย่างเงี้ยอ่าโอเค ท่านปลูกได้เลยแต่ว่าต้องเป็นลักษณะที่ว่าแบ่งปลูกนะครับ ปลูกพืชอย่างอื่นมั่งแล้วก็หิมพานต์เอาเท่าที่ว่า พืชอย่างอื่นอ่ะมันเราได้แค่นั้น แล้วมะม่วงหิมพานต์เราไม่มีเวลาไอ้ ปลูกพืชอย่างอื่นแล้วเรามันไม่มีเวลาที่ว่าจะไปดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าขอให้เป็น อ่าที่เหลือนอกนั้นก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์อย่างนี้โอเคนะครับ จะแบ่งปลูก ไม้ที่ว่ามันมีราคา ที่เราชอบ ที่ อาจจะเป็นเรื่องของการตลาดที่ง่ายกว่านี้หรือว่าราคาดีกว่านี้นะครับ อ่าแล้วแต่ว่าพื้นที่ว่ามันจะเป็นยังไง อ่าการที่ว่าท่านจะกินอยู่กับมะม่วงหิมพานต์ทั้งปีอ่ะ ท่านต้องมี ต้อง ท่านต้องอาจจะ อ่ามันคงไม่ใช่ว่าจะอยู่ทั้งปีถ้าอยู่ทั้งปีท่านต้องทำครบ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 รอบของมันนะครับ ท่านต้องทำครบองค์ประกอบของมันอย่างเช่น อ่า ทำแล้วมาแปรรูปเองอะไรประมาณเนี้ยอ่า ถ้าที่ของท่านมันปลูกอะไรไม่ขึ้นจริงๆอ่ะอ่าอย่างเงี้ยได้นะครับ อ่า เกิดว่าท่านมีเวลามีแหล่งน้ำ อ่า อะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เลือกอย่างอื่นก่อนนะครับไม่ไม่สมควรที่จะปลูกมะม่วงหิมพานต์ทั้งหมดเพราะว่า มันไม่ได้เยอะแยะอะไรอย่าง ที่ ท่านเข้าใจว่าท่านจะได้เป็น อ่าคือมันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะเฉลี่ย เฉลี่ยดูอ่ะ อ่าผมทำมาเนี่ย ถ้าสิบไร่นี่ได้หลักแสนก็โอเคแล้ว อ่าหรืออาจจะดีกว่านั้นนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้มากมายถึงไอ้พืชอย่างอื่นนะครับ อ่าขอให้เป็นพืชทางเลือกมากกว่า อ่าถ้าท่านไม่ค่อยมีเวลาเป็นราชการเป็นพ่อค้าเป็นอะไรอย่างนี้มีเวลานิดหน่อย มีที่ที่ว่า อ่าไม่รู้จะปลูกอะไรเอออันนี้เป็นทางเลือกแน่นอนนะครับ อ่า อันนี้เห็นไหมครับอันนี้จากการขนส่ง เนี่ยใบมันพับมาแต่ว่าไม่มีปัญหาดูยอดก็รู้แล้วครับ แทงยอดออกมาอย่างเงี้ยโอเครอด เนี่ยจากการขนส่งนะครับ อ่าแดดเปรี้ยงเลยครับ อย่างนี้รอดแน่นอน อ่าคลิปนี้ไม่มีอะไรพามาดูเฉยๆว่าหลังการปลูกเป็นยังไงนะครับ อันนี้ช่วงนี้จะแดดแรงนิดนึงพอดีฝนทิ้งช่วงมา วันสองวันละก็เลย จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าไม่ตาย เพราะผมดูก็รู้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกว่ากระบวนการ ปลูกอะปัญหาของมันอะแท้จริงอะมันไม่ใช่เป็นการปลูกนะครับ อ่าเป็นเรื่องอย่างอื่นซึ่ง มันจะมีข้อควรระวัง อยู่อยู่สองข้อ อ่าเรื่องใหญ่ นะครับ เกี่ยวกับมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ปัญหาแท้จริงของมันคืออะไร อ่า ที่ผมรวบรวมมากว่าสี่สิบปีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับ อ่า ถ้าหากว่าดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์กับท่านก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันท่านอยู่เรื่อยๆนะครับจากประสบการณ์มากกว่าสี่สิบปีก็แล้วกันนะครับโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ